สวัสดีครับ มือใหม่สมัครเล่นนะครับ วันนี้มาหัดถ่ายครับผม ลองถ่ายทำดูครับ ว่าจะทำวิดีโอได้สวยหรือเปล่า <laughs> เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เห็นคลิปวิดีโอของพี่ๆเพื่อนๆหลายๆช่องครับ ที่ผมเข้าไปดูไปรับชม ผมก็อยากจะลองทำวิดีโอสวยๆเหมือนกับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ผมเข้าไปรับชมนะครับ วันนี้มีโอกาสมานั่งทานอาหารครับผมที่ร้านกาแฟครับ พอดีไปเห็นโมบายทางร้านเขาสวยดีแล้วก็เลยขออนุญาตเจ้าของร้านเขาถ่ายทำนะครับ ลองทำดูครับผม อยากทำคลิปสวยๆให้เพื่อนๆได้ชม <laughs> แต่ฝีมือยังไม่ถึงครับ ก็ไปพยายามไปศึกษาจากช่องพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เขามีประสบการณ์มากกว่าเราเนาะ ก็เลยอยากจะทำเหมือนเขา มีอะไรที่ติชมหรือแนะนำผมก็ช่วยติชมและแนะนำได้นะครับ โมบายของทางร้านสวยมากเลยครับ ผมชอบมากเลย แต่นี่ผมไม่มีกล้องนะครับ ผมใช้มือถือถ่าย ก็จะได้ประมาณนี้ครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะสวยถูกใจเพื่อนๆพี่ๆหรือเปล่าครับ แต่ของทางร้านก็สวยมากเลย อยู่ท้ายคลิปนะครับ จะมีพวกไม้ใบด่างด้วยฮะ สวยแล้วก็พวกบอนสีพันไม้ต่างๆนะฮะ ที่ทางร้านเขาจัดประดับร้านครับ มีแต่สวยงามทั้งนั้นเลยครับ ตอนนี้มือก็ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะฮะ ยังมีสั่นมีไหวอยู่ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไอ้อะไรนะ เครื่องไอ้กันสั่นอะไรที่ก็ใส่โทรศัพท์ยังไม่มี <laughs> ยังไม่มีงบ <laughs> อันไหนที่ติชมและแนะนำผมก็ช่วยติชมช่วยแนะนำด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ <laughs> ของทางร้านเขาสวยงามมากเลยครับ แต่มือกล้องไม่ยังเป็นมือสมัครเล่นอยู่ยัง ยังไม่ค่อยมีความมั่นคงและมั่นใจสักเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวต่อไปจะ ชมพวกพืชพันธุ์ไม้ครับ หน้าร้านของ ทางร้านอาหารนะครับ มีแต่แปลกหูแปลกตาทั้งเลยฮะ มีหลากหลายสายพันธุ์มากเลย ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจผมเสมอมาครับ เสียงข้างนอกอาจจะรบกวนนิดนึงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ